เทรดเอง ทำเอง ทำไมต้องเสียค่าคอม Liberator แพลตฟอร์มการลงทุน ที่ที่เราให้นักลงทุนมือใหม่ ได้เท่ากับมือเก๋า ให้ภาระที่เคยกังวล ได้หมดไป ให้วันดีๆ ดีได้มากกว่าที่เคย ให้ทุกคนที่เทรดเอง ไม่ต้องเสียในสิ่งที่ไม่ควรเสีย ให้ทุกค่าคอมไม่เสียอีกต่อไป ครั้งแรกของแพลตฟอร์มการลงทุนที่ไม่ต้องจ่ายค่าคอม ตั้งแต่บาทแรกเท่ากันทุกคน Liberator โลกลงทุนที่ทุกคนเท่ากัน
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LIB Tech Talks นะครับ ประจำบ่ายวันพุธที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาปี สองพันห้า เอ่อ สองร้อยยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ตลาดเขียวสดใสนะ นักลงทุนทุกท่านนะครับ คือ rebound แล้ว rebound แล้วนะครับสำหรับตัวดัชนี เซ็ต Index เดี๋ยวเรามาดูว่า rebound จริงหรือว่า rebound แค่ระยะสั้นแล้วลงต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยบวกแทบจะทั้งกระดานนะ Commerce Energy Electronic Bank ไอ ซี ที ปิโต นะครับ ก็ นำโดย Delta ครับวันนี้ Delta บวกขึ้นมา สอง บาทนะครับ ก็ Delta เนี่ยนักลงทุนเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเลยนะ ดีดขึ้นมาให้ให้ให้ออกนะ ดีดขึ้นมาให้ให้เก็บกำไรออกมานะครับ แล้วก็รอราคาย่อตัว หนึ่งถึงสอง วันแล้วค่อยเข้าซื้อนะครับ ก็ ซี พี โอ วันนี้ก็บวกขึ้นมาแรงนะ ซี พี โอ แต่ว่า ซี พี โอ ยังไว้ใจไม่ได้นะครับนักลงทุน เอ โอ ที ก็บวกขึ้นมาเช่นเดียวกัน นะครับ หลังจากลงแตะแนวรับรอบนี้ หกสิบหก บาทนะครับ ส่วนที่กดดันวันนี้เนี่ยจะจะเป็น ดับเบิลยู เอช เอ นะ แปลกนะ ดับเบิลยู เอช เอ พอตลาด rebound คือ แนวโน้มหุ้นเนี่ยดูดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอตลาด rebound เกิดพักตัวลงมานะครับ แต่ว่าภาพภาพยังไม่เสียนะ ผมมองว่าตัว ดับเบิลยู เอช เอ ก็ยังคงเล่นได้ แล้วก็สผก็พักตัวลงมา มีแบมครับ แบมก็อ่อนตัวลงกดดันตลาดในช่วงนี้นะครับ ส่วน More Active เนี่ยจะเป็น K-Bank นะ K-Bank ก็ขึ้นต่อ จริงๆ K-Bank ใกล้ติดแนวต้านแล้วนะ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ กลุ่มแบงค์ rebound ทั้งแผงเลยนะ เอส ซี บี ก็ rebound บี บี แอล นะครับ รอบนี้ ก็เอ่อใช้ได้อยู่นะนะครับ แต่ว่าที่ต้องระวังคือ เอส ซี บี นะ เอส ซี บี ต้องต้องใจเย็นหน่อยนะ rebound ขึ้นมารอบนี้คือแบบ เอ่อเป็นเป็นการ rebound ระยะสั้นนะครับ ต้องดูตัวเป็นตัวตัวด้วยนะ แล้วก็ เอ่อ Windows เมื่อเช้านี้อ่าเป็นไงบ้าง อุ้ย ใคร ไปออกทันบ้างไหมเนี่ยนะครับ คือ เอ่อ ตามรอบนะ อย่างที่ผมเคยบอกเนี่ยตัว ไอ พี โอ เนี่ย ให้ออกตอนราคาเปิดนะฮะแบบเอ่อแต่ว่าตัว Windows ถ้ายังไม่ออกนะ มันลงมา เอ่อ หนึ่งจุดสี่หก แล้วอะนักทุนนะครับ ต่ำกว่า ไอ พี โอ แล้วล่ะนะครับ ก็ใครที่ออกไม่ทันเนี่ยก็ต้องถือรอ รอ รอ รอมันกลับตัวนะ รอมันกลับตัว นะครับ ก็ผันผวนแรงมากนะ ผันผวนแรงมาก นะครับ หุ้น Windows เมื่อเช้านี้นะครับ อืม โอเคนะครับ เดี๋ยว เรามาดูภาพตัวดัชนีตลาดเนี่ยคือคือ อาจารย์เพชรบอกว่าจีนกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับ ก็เซ็ตเนี่ยบวก สิบแปด จุดนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ สิบเก้า จุด อ่า หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นไทยยังปรับตัวขึ้นเด่นกลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย สอดคล้องกับตลาดภูมิภาค แรงหนุนจากการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากจีน และการรายงานผลการดำเนินงานของกลุ่มเทคโนโลยีสหรัฐที่ดีกว่าคาดประสานกับ ยู เอส Bond Yield ที่ยังชะลอต่อเนื่องนะครับ กลุ่มที่บวกมาแรงๆเนี่ย ที่แอบเห็นมานะ คือ ไอ บี แอล กับ จี ซี นะ ไอ บี แอล บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ จี ซี บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แรงเก็งกำไรจากกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมของจีน แล้วก็มี J กลุ่ม J ก็บวกขึ้นมาเช่นเดียวกันครับ J มา เจ เอ็ม ที ฟื้นตัวหลังปรับฐานแรงในช่วงก่อนหน้า ขณะที่ภาพธุรกิจยังมีแนวโน้มฟื้นต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี่นะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดรวมไปเลยแล้วกันนะครับ กลุ่ม กลุ่มปิโตเนี่ยนะครับ ที่ เอ่อ ทางเทคนิคเนี่ยมองว่า กลับตัวแล้วนะ กลับตัวแล้วนะ เพราะว่านี่ครับ กราฟ อาร์ อาร์ จี เมื่อเช้านี้ นักลงทุนสังเกตซ้ายล่างสุดนะครับ ซ้ายล่างสุดปิโตเนี่ย แย่มาตลอด แต่ว่าล่าสุดเนี่ยกำลังการผลกผงก ผงกหัวขึ้น ผงกหัวขึ้น เป็นสัปดาห์แรก เป็นสัปดาห์แรกนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวปิโตเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ มีโอกาสที่จะแบบ เอ่อกลับตัวในอนาคตเกิดขึ้นได้ ผมมองว่าผมลุ้นนะ ปิโตรอบนี้ รอบนี้ผมลุ้นเลยครับว่า เอ่อเป็นลักษณะที่ว่ากลับเข้าสู่รอบการปรับตัวขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งคือผ่าน bottom ไปแล้วล่ะแล้วเตรียมที่จะปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับก็หลายๆตัวก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับมันเกิด divergence ด้วยแหละนะครับอืมนะครับก็ เอ่อมีลุ้นมีลุ้นกลับตัวครับสำหรับตัวกลุ่มปิโตรอบนี้รอบใหญ่เลยนะคือไม่ใช่มอง ไม่ใช่มองแบบ ระยะสั้นนะมองแบบรอบใหญ่เลยนะนะครับ เอ่อโอเคนะครับ แล้วก็ มาดูในส่วนของ ก่อนที่จะไปดูหุ้นตลาดตัวดัชนีเซ็ตเนี่ย ก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับ ที่ ชวนเพื่อนเก็บจิบกาแฟเทรดหุ้นลูกค้า Liberator แนะนำเพื่อนเปิดบัญชีหุ้น TFEX ใหม่จับมือรับกันเลยบัตร Starbucks e-voucher มูลค่าหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับก็แจกไม่อั้นนะครับงานนี้ยิ่งชวนเพื่อนมากยิ่งได้มากนั่นเองนะครับก็ เพียงแค่เอาตัวเลขบัญชีของเราเนี่ยไปให้เพื่อนนะครับแล้วเพื่อนกรอกปุ๊บ ก็รับกันไปเลยนะครับบัตร Starbucks e-voucher หนึ่งร้อยบาททั้งคนชวนแล้วก็คนถูกชวนนะครับก็เลขบัญชีของเราเนี่ยดูในหน้าจากหน้า U นะมันจะหลังคำว่า hello นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์ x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  อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับชวนเพื่อนจิบกาแฟเทรดหุ้นนะครับแล้วก็ LIB Spotlight ครั้งที่สิบ วันนี้ทุ่มหนึ่งนักลงทุน พิเศษเลยครับก็เอาคนใน Liberator นี่แหละครับก็คืออาจารย์เพชรนั่นเองนะครับ เอ่อเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับก็มาพบกับอาจารย์เพชรวิจิตรอริยพิสิทธิ์นะครับนักกลยุทธ์การลงทุนบล. Liberator ที่มาเล่าเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับเส้นทางการลงทุนของตัวเองพร้อมกับให้คำแนะนำการตอบคำถามลงทุนแบบสดๆในไลฟ์เลยนะครับก็โดยมีคุณเฉลิมพรตันติกาญจนากุลนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับมาเป็น moderator ในงานนี้นะครับก็ รับชมได้ทั้ง Facebook Liberator Security แล้วก็ YouTube Liberator Security นั่นเองนะครับก็วันนี้หนึ่งทุ่มตรงใครมีเวลาก็ เข้าไปฟังอาจารย์เพชรกันได้นะว่าอาจารย์เพชรเนี่ยที่มาเป็นยังไงนะครับ มาเริ่ม เข้ามาสู่ในวงการนักวิเคราะห์ได้อย่างไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ เป็นลักษณะที่ว่า สัมภาษณ์สดๆกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ โหวตกับนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแล้วก็ทีมทีมวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแล้วก็นักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมประจำปีสองห้าหกหกนะครับก็ใกล้หมด เขตกันแล้วนะครับภายในอาทิตย์หน้าแล้วนะครับป้าเซียงอาจารย์ อาจารย์เพชรณแดงโค้ชบาสนะครับก็สามารถเข้าร่วมโหวตกันได้แล้วก็ อย่าลืมใครที่มีเวลาว่างก็ไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ Liberator Birthday ครั้งที่หนึ่งนะครับครบรอบหนึ่งขวบของ Liberator มาเป็นผู้โชคดีของเรานะครับก็ยี่สิบท่าน มีแจกบัตร Starbucks แล้วก็อีก ยี่สิบ ท่านเนี่ยมันแจกบัตรเอ่อแจกเสื้อยืด Liberator แล้วก็อีก ห้าสิบ ท่านเนี่ยมาเป็นผู้โชคดีในการเข้าร่วม LIB Night วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับโอเคนะครับ แล้วก็มาดูอัปเดตตลาดอ่านะครับสำหรับตัว SET Index นะครับก็ rebound ขึ้นมาแล้วให้ใจชื้นได้แล้วนักลงทุนนะครับก็ขึ้นมายืน หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับมันเป็นสัญญาณแรกนะเป็นสัญญาณแรกที่ดีนะที่ดีเลยนะคือแบบ กลับมายืน หนึ่งพันสี่ร้อย ได้เนี่ยนะครับสำหรับตัว SET Index รอบนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็ ถ้าวันนี้เนี่ยถ้าวันนี้นะครับปิดอย่างเงี้ยปิดประมาณแบบ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ หรือมากกว่า แท่งเทียนจะเป็นรูปแบบ Morning Star เป็นรูปแบบเชิงบวกในทางเทคนิคอีก ดังนั้นเนี่ยผมอยากให้บ่ายเนี่ยขึ้นต่อนะอยากให้บ่ายเนี่ยแบบอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะปิดเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ให้ได้ ถ้าอย่างดีปิดแถวนี้ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่สองศูนย์ ปิดให้ได้นะครับก็จะเป็น Morning Star แล้วก็เป็นการปรับตัวขึ้นต่อตามตามรอบเดิมนะครับก็ทิศทางยังคงเป็นบวกอยู่นะครับ เอ่อรอบนี้ก็ Divergence นะยังมีสัญญาณ Divergence อาร์ เอส ไอ หักหัวแล้วใครเล่นเก็งกำไรได้เลยครับ ลุ้น bottom กันมันลุ้น bottom กัน รอบที่แล้วลุ้นไปแล้วไม่ได้รอบนี้ลุ้นอีกรอบนึงลุ้นอีกรอบหนึ่งหนึ่งสามเก้าศูนย์เนี่ยนะครับว่ามันจะเป็น bottom ของรอบนี้นะครับแล้วก็ rebound ขึ้นไปนะครับก็ จะมีแนวต้านขวางไว้อยู่ที่หนึ่งสี่สามศูนย์ หนึ่งสี่หกศูนย์อะไร ตรงด้านบนนะครับก็ผมผมลุ้นนะ ผมแอบลุ้น bottom นะสำหรับตัว ดัชนี SET Index รอบนี้นะครับก็ เข้าสู่รอบการ rebound แล้วล่ะนะครับแล้วก็ดูว่า rebound ของของรอบเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหน จะ ขึ้นไป กลับตัวเลยไหมหรือว่าเด้ง สี่สิบห้าสิบ จุดนะครับก็มองว่ารอบนี้เด้งแล้วล่ะนะครับมองว่าเด้งแล้วล่ะน่าจะกลับตัวแล้วล่ะสำหรับตัวดัชนี SET Index รอบนี้คือ ตบตบหลุด ตาม pattern เลยนะหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ปุ๊บกลับขึ้นมาให้คน stop loss นะครับแล้วก็ดึงกลับนั่นเองนะครับ อาร์ เอส ไอ ผงกหัวขึ้นนะครับแล้วก็เกิด divergence confirm ภาพในทางเทคนิคเป็นบวกก็มีการที่ได้เห็นการ ปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว future นะครับดัชนีสามารถกลับขึ้นมายืน แปดเจ็ดศูนย์ ได้ก็เข้าสู่รอบ technical rebound ฝั่ง long กลับมาได้เปรียบ รอบบ่ายมีการที่ได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อแต่ว่าเรามีพอร์ตเปิด short นะครับที่ แปดเจ็ดศูนย์ ไม่เป็นไรนะครับก็รอทำลายเป้าหมายอยู่ที่ แปดหกศูนย์ stop loss อยู่ที่ แปดแปดศูนย์ นะครับถ้าขึ้นไป แปดแปดศูนย์ ก็ต้องต้อง stop loss นะครับสำหรับรอบนี้สำหรับตัว เซตสองสาม เพราะว่าตอนแรกเรามองว่าไม่ผ่าน แปดเจ็ดศูนย์ ไง น่าจะติดนะครับแต่ว่าโอเคผ่านขึ้นมาได้ดังนั้นเนี่ยก็ไปต่อครับสำหรับตัว future แล้วก็ส่วนในของหุ้นนะครับบ่ายนี้ผมเลือกตัว ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยก็เพราะว่า มัน ทำ Divergence กับ อาร์ เอส ไอ หลายรอบเลยทีเดียว หลายรอบเลยทีเดียวนะครับ คือแบบ ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ แล้วก็ตามรอบเนี่ยมีลุ้นกลับตัวในภาพหลักนะครับ รอการกลับขึ้นไปยืนเหนือ สอง บาท เพื่อยืนยันทิศทางเชิงบวกในช่วงนี้ แนวรับในการตั้งซื้อ หนึ่งจุดเก้าห้า แนวต้าน สอง บาทนะครับ แล้วก็ stop loss หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็เล่นได้ครับตัว ไอ อาร์ พี ซี ผมมองว่า รอบนี้เนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าเทรดที่ดีนะครับกำลังกลับตัวครับสำหรับตัว ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ การอัปเดตตลาดเดี๋ยวเรามีเวลาอีกประมาณ สิบห้า นาทีนักทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ใครที่มีคำถามก็ ส่งเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูหุ้นแต่ละตัวกันนะครับ ก็ ภาพ อืมทางเทคนิคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลุ้นกับตัวนะครับสำหรับตัวเซ็นเด็กนะครับ แล้วก่อนที่จะไปตอบคำถามนะครับ ก็ เอ่อวันนี้มียอดขายบ้านใหม่สหรัฐนะครับ แล้วก็สต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์สหรัฐ ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขสำคัญแล้วนะครับ จี ดี พี ไตรมาสสาม ของสหรัฐ แล้วก็ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนสหรัฐจำนวนผู้ขอรับสกัดว่างการว่างงานสหรัฐ แล้วก็การประชุม อี ซี บี นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในค่ำคืนนี้นะครับ โอเค เรามาตอบคำถามกันนะครับ วิไลลักษณ์สวัสดีครับ คุณวิไลลักษณ์บอกว่าไม่ได้เอา ไอ พี โอ นะ เห็นตลาดช่วงนี้เหนื่อยๆนะครับ จริงๆเนี่ยเอ่อถ้าจะเอาแล้วเล่นถืออะไรเงี้ยก็ ก็เลี่ยงเลี่ยงภาวะตลาดอย่างนี้ก็ดี แต่ว่า แต่ผมเคยเก็บข้อมูลสถิติมาครับ คือแบบถ้าขายเปิดนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กำไร ขายเปิดเลยนะครับ คือแบบเข้ามาขายเปิดนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อก็ ถ้าแบบเล่นเล่นเอาเล่นง่ายๆ เล่นเอาแบบเล่นง่ายๆเลยคือแบบไม่ได้หวังแบบ return เยอะๆเนี่ยนะครับ ก็ ขายตอนเปิดนะถ้าถ้าขายตอนขายตอนเปิดตามที่ผมแนะนำเนี่ย รอบนี้กำไรนะ น่าจะกำไรประมาณ เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อย นะครับ ถ้าแบบใครได้ราคาเปิดเมื่อเช้านี้นะครับ คุณ กันชยานนะครับ ถามว่า ไอ พี โอ เป็นยังไงบ้าง Windows นะครับ เละเลยครับ ก็รอบเช้านะครับ ก็ เอ่อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใครขายไม่ทันก็รอ รอการกลับมาของตัว Windows นะครับ ก็ อืม อ่า คุณ เดชะรัตน์นะครับ ขายเปิดเมื่อเช้านี้นะครับ คุณหนูขายเกือบไม่ทันนะ ผม ตั้งเลย ตั้งเลย ตั้ง เอ ที โอ เลย เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูอาทิตย์หน้านะ อาทิตย์หน้านำวิวัฒน์เข้ามานะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวเราเล่นสูตรเดิมกันนะ เรามาเล่นสูตรเดิมกัน นะครับ ก็ ถ้า เอ่อวันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ดเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาสูตรเดิมเลยนะครับคือ ขายเปิดนะคุณมัทนีก็อ่าไม่ได้ตั้ง เอ ที โอ แต่ยังออกทันอยู่อ่าก็ยังโชคดีนะ แต่รอบเนี้ยคือใครเจ็บก็เจ็บไม่เยอะหรอกนะเพราะว่าได้ได้กันแบบนิดหน่อยนิดหน่อยกินกินขนมอ่ะเป็นค่าขนมนะครับสำหรับ หุ้น Windows ในในในช่วงเช้านี้นะครับอืมนะครับ ก็เป็นเป็นลักษณะที่ว่าแบบซ้อมเทรดไปแล้วกันซ้อมเทรดนะครับเพื่อแบบอนาคตมันได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีวิธีการเทรดให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคมาตอบคำถามกันคุณสมชายถามตัวทิสโก้กับอมตะนะครับ ทิสโก้เนี่ยก็ rebound แล้วนะครับ rebound แล้วนะครับยืนฐาน เก้าสิบห้าจุดห้า นะครับฟื้นตัวขึ้นมา มีโอกาสกลับไปทดสอบแนวต้าน เก้าสิบแปด แล้วก็หนึ่งร้อยบาทนะใช้ได้ครับตัวทิสโก้นะครับคือย่อลงมาแล้วเกิดแรงซื้อกลับนะครับมันมีแรงซื้อกลับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะเอ่อเอ่อเริ่มเริ่มสะท้อนเห็นว่าทิสโก้เนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้ว นะครับหลังจากที่ทำ low เก้า เก้า เก้าสิบสี่จุดสองห้า แล้วก็มาปิดที่ เก้าสิบห้าจุดสองห้า นะครับ ก็เข้าสู่รอบการ rebound ใช้ได้ครับส่วนอมตะเนี่ยยังยืนได้อยู่นะวันนี้ก็ไม่ได้ฟื้นตัวตามนะเพราะว่าเพื่อนมันลงมาหนักนะตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับใครเล่นอมตะเล่นได้นะยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทแล้วไปรอขายที่ ยี่สิบหกจุดห้า spread ตอนนี้หนึ่งช่องช่องละบาทเลยนะนะครับใช้ได้ครับสำหรับตัวอมตะ เล่นได้ครับ คุณจูเนเบิลถาม ดับเบิลยู เอช เอ รับเท่าไหร่ จริงๆเนี่ยตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าอยากต่อราคาให้แบบเป๊ะๆเลยก็คือ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ครับ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ รับได้ครับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ ยังไม่กังวลนะ แต่ที่กังวลเนี่ยคือคือวันนี้เนี่ยมันควรจะ ดีดตามเพื่อนแต่ว่ามันลงมาสวนตลาดเนี่ยก็ ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่แบบ ไม่ดีแรกแต่ว่ายังยังไม่มองขั้นนั้นยังไม่มองกลับตัวขาเป็นขาลงอะไรขนาดนั้นยังย่อในในระยะสั้นคือแบบก่อนหน้านี้มันขึ้นมาแล้วไง นะครับพอพอตลาด rebound มันก็สลับกับเพื่อนนะครับคือแบบสวนทางกับเพื่อนนั่นเองนะครับ คุณวิสุทธ์ถาม เอ โอ ที เฉลี่ยได้ยังครับ จริงๆได้แล้วนะจริงๆได้แล้วนะคือ หกสิบหกนะครับเป็นแนวเป็นแนวเฉลี่ยแรกนะครับ แล้วก็อีกทีนึงเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบนะ เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที เริ่ม คือถือยาวมันเริ่มแบบแผ่วๆแล้วอะ คือมันแบบ เอ่อ มันมันผมว่านะ มันไม่ใช่ รอบใหญ่มันมันผ่านมาแล้วอ่ะมันเนี่ยครับรอบใหญ่ เอ โอ ที ต้องตั้งแต่แบบ นะครับเมื่อเอ่อสิบปีที่แล้วเนี่ยการขึ้นรอบใหญ่มันของมันเนี่ย มันผ่านมาแล้วดังนั้นเนี่ยตอนนี้มันเล่นเป็นไซเคิลแล้วเล่นแบบเล่นเล่นแบบเล่นรอบถ้า ซื้อเฉลี่ยเล่นรอบอ่ะผมว่าพอได้นะครับ คุณมงคลบอกว่าช่วยติดตามแก้ปัญหา พี ซี หลุดบ่อยด้วยครับได้ครับได้เลยได้เลย เดี๋ยวแจ้งกับทางหลังบ้านให้ครับว่า ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวช่วยติดตามให้ครับเดี๋ยวส่งเรื่องให้ครับ น้องเมย์รักไทยถามว่าปิโตไฟฟ้ามาหรือยังปิโตมาแล้วครับไฟฟ้าเนี่ยยังก่อนไฟฟ้าขอคัดเป็นตัวตัวไฟฟ้าเนี่ย อี เอ เนี่ยพอได้นะ อี เอ พอได้ จี พี เอส ซี ยัง บี กริม ผมอยากเห็น Divergence ไง ผมบางตัวมันยังไม่เห็นไง ตัวมันก็แบบเด้งสั้นอย่างเงี้ยนะครับกราฟ กราฟนี่เคลื่อนไหวต่างกว่าเพื่อนอยู่แล้วกราฟนี่เด้งเด้งสั้นๆ ถ้าเล่นถ้าถ้ากลับตัวเนี่ยผมมองว่าปิโตดีกว่าปิโตสัญญาณมันมันมันชัดกว่านะครับมันชัดกว่า คุณสุรชัยสิริขอแนวรับ เอ่อมันหลุด หนึ่งจุดหก มาแล้วเนี่ยมันไม่ดีนะนักลงทุน ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นแบบเอ่อเล่นรอบตรงเนี้ยตรงนี้ก็แนวรับอีกแนวหนึ่งนะ แต่ว่าต้องมี stop loss นะ ต้องมี stop loss นะใครเข้า หนึ่งจุดห้าแปด ตอนเนี้ย ตั้ง stop loss เลยครับที่โลเดิม หนึ่งจุดห้าสี่ ไม่หลุดกลับตัวหลุดเลิกเล่นครับสำหรับตัวสิรินะครับ เอส เค ติดที่ สามสิบหกจุดห้า ถัวได้ไหม มี divergence ให้เห็นนะ อืม ยี่สิบบาทยืนฐานยี่สิบบาทเด้ง ถามว่าถัวได้ไหม ได้ ได้ ได้ครับยี่สิบบาทครับ เป็นไม้แรกนะแต่ขอเป็นไม้แรกนะเผื่อเผื่อไว้อีก สองสาม ไม้นะคือเทรนด์น่ะไม่ดีเทรนด์น่ะไม่ดี ยอมรับก่อนแต่เริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวมีลุ้นกลับตัว นะครับก็เผื่อไว้ สองสาม ไม้ครับกันมันย่อต่อครับ ขอราคา เอส ซี ซี พี แนวรับแนวต้านจุด cut นี่เลยครับจุด cut เนี่ยผมให้เลยเนี่ย low low ของรอบแบบรอบใหญ่เลยนะ อ่ะเผื่อไว้เลย สามสิบสองจุดเจ็ดห้า สามสิบสองจุดห้า นะครับเป็นจุด cut ของ เอส ซี ซี พี ถ้าไม่หลุดตรงนี้ ถือลุ้นครับ ถือลุ้น ลุ้นกลับตัวแล้วสำหรับตัว เอส ซี จี พี ผมมองว่า downside จำกัดมาก downside จำกัดมาก มีลุ้นการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับ ส่วน ที แคป ก็ลงมาแรงฟื้นตัวแรงนะครับ ก็ ลงมาแตะแนวรับ รอบนี้พอดี สี่สิบหกจุดห้า เมื่อวานนี้แล้วก็แรงซื้อกลับ อาจมีการเด้งกลับระยะสั้นให้เห็นนะครับสำหรับตัว ที แคป นะครับ แต่ว่า ต้องต้องเป็นลักษณะเล่นรอบแล้ว เล่นเด้งตามรอบแล้วสำหรับตัว ที แคป นะครับ ก็ กำลังฟอร์มตัวที่ดีครับกำลังไปต่อ แต่ว่าถ้าถามว่ารอบนี้เนี่ยก็รอขายที่แนวต้านแถว ห้าสิบ บาทนะครับ อืม ก็ อันนี้ตัว ที แคป อาร์ เอ วี เอ วี เนี่ย เอาเลยนะ เอาเลยนะ ผมมองเลย เอาเลย แล้วหลุด สอง บาทคัดครับ แค่นั้นเอง หลุด สอง บาทเลิกเล่น ตรงนี้เอาเลย ไม่เอาตรงนี้ไม่รู้จะเอาตรงไหนแล้ว ตัวตัว เอ วี ครับ คือแบบมันลงมาแตะฐานโลสำคัญเนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมตีดู นี่ครับ โลของรอบ รอบนี้ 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 แล้วก็ อาร์ เอส ไอ Oversold นะครับ เนี่ย ตอน อาร์ เอส ไอ Oversold เนี่ยเป็นโลทั้งนั้นเนี่ย เป็นโลทั้งนั้นเนี่ย นะครับ ก็ต้องเอาแล้วอะคือแพ้ก็แพ้ก็ยอมรับอะครับ แต่ว่า ผมมองว่า เล่นได้เล่นได้นะครับ คุณเบิร์นเสริมถาม เอ พี เข้ามา เอ พี เนี่ย มันเริ่มแผ่วๆแล้วครับ ตั้งแต่มันหลุด สิบเอ็ด บาทลงมา ดังนั้นเนี่ย ผมมองว่าตัว เอ พี ในภาพภาพใหญ่เนี่ยก็ เอ่อ เริ่มเริ่มแบบ ไม่ได้บวกจ๋าเหมือนแต่ก่อนแล้ว ไม่ได้บวกจ๋าเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็แต่ถามว่าเล่น trading ได้ไหมเล่นได้ก็ trading เล่นรอบไปนะครับ แนวต้านรอบนี้อยู่ที่เอ่อ สิบเอ็ดจุดหก ถึง สิบสอง บาทนะครับ ก็มีโอกาส rebound กลับขึ้นไป แต่ว่า เอ๊ะเล่น trading ไปก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่า แนวโน้มเนี่ยมันมัน ภาพใหญ่มันมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับว่ามันหลุดเส้น สองร้อย วันลงมาแล้วด้วย แล้วก็ เอ่อหลุด low ทำ low ใหม่กำลังดีดตัวขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะเห็นการแบบ sideway down มีโอกาส sideway down เอ พี จะไปหน้าอีกทีเนี่ยตอน สิบจุดสาม นะ นะครับ อืม ก็เทรดก็แนะนำว่า trading ระยะสั้นไปก่อนครับ วิไลวิไลลักษณ์ถามปตทน่ารับไหมตอนนี้ปตท เฉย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 ๆครับ รับได้เก็งกำไรได้อ่าแถวนี้แล้วก็ไปรอขาย สามสิบสี่ บาทนะครับ ถ้าถ้าราคาแถวนี้ผมก็มองว่า พอได้นะ ตัวปตทเนี่ยก็ เป็น sideway ออกข้าง เป็น sideway ออกข้าง trading ได้ ให้แนวรับ สอง แนวครับ ตรงนี้กับ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะเผื่อไว้ สอง ไม้ครับ สำหรับปตทนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็น โอกาสที่จะ ดีดตัวขึ้นในในรอบระยะสั้นนะครับ เอ่อ คุณดิชรัตน์ถามว่านำจองไม่ทันนะครับไม่เป็นไรครับ เรามี ไอ พี โอ เดี๋ยว ไอ พี โอ ตัวที่ห้า ตัวที่หก มาแน่นอนครับ ก็ อย่าลืมนะ แค่แค่เทรดหนึ่งไม้เท่านั้นแล้วก็ไปกดจองนะครับ ก็ไปกดจองมาจองได้เลยนะครับ คือจองแล้วก็ ก็เอ่อมีโอกาสที่ ผมมองว่า ไอ พี โอ เนี่ยน่าจองน่าจอง ผมชอบเลย นะครับ นะครับ ในการเล่น ไอ พี โอ เนี่ย ก็อย่างที่บอกครับ ขายเปิดครับ แค่นั้นเองนักลงทุน ฟังดูง่ายนะ แต่มีประสิทธิภาพมากเลยนะนะครับ เดี๋ยววันไหนเอาผล back test มาให้ดูไหมว่าแบบ ว่าในการขายเปิดเนี่ย โอกาสการชนะเนี่ยมันมันมีมากกว่านะครับ คุณมิงจูถาม เอส ซี บี เด้งให้ออกไหม ใช่ครับ เด้งให้ออกนะนักลงทุนนะครับ แนวต้าน หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่ บาท ก็ เอ่อ rebound ขึ้นมาก็ต้องไปหาจังหวะออกนะครับ ก็แต่ว่าแต่ว่าถ้าดอยอยู่ดอย ดอยไม่เยอะอะออก แต่ดอยเยอะอะ ดอยเยอะรอถัวตรงนี้เลยครับ จุดนัดหมายของเรา เอส ซี บี เก้าสิบสอง บาท จุดนัดหมาย เก้าสิบสอง บาทต้องเอาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างทางการชะลอตัวอยู่นะครับ ระยะสั้นอาจจะมีเด้งเพราะว่าลงมาแรงนะครับสำหรับตัว เอ่อ เอส ซี บี นะครับ เอ่อ แจ๊ส คุณราชาโชคถามราคา แจ๊ส กับ เอ วี ราคาพอๆกัน แจ๊ส เนี่ยมันมัน sideway ออกข้างตัวไหนน่าทำงานได้ดีกว่ากัน คือคือ เอ วี เสี่ยงเยอะกว่าอยู่แล้วยอมรับนะครับ เสี่ยงเสี่ยงมากเลย แต่ว่าถ้าถ้าได้มันก็ได้เยอะ แต่แจ๊สเนี่ยมันนิ่งๆไง มันนิ่งๆนะครับ คือแบบ แจ๊สเนี่ยจะเหมาะกับการแบบ trading ระยะสั้นนะครับ ตั้งซื้อ สอง บาท รอขายด้านบน สองจุดหนึ่งสี่ อะไรเงี้ยครับ คือแจ๊สนี่ sideway ออกข้างไปแล้ว นิ่งไม่ไปไหนแล้วครับสำหรับตัวแจ๊สนะครับ โอเคนะครับ มาสเตอร์รับเท่าไหร่ดีนะครับ จริงๆแถวนี้ได้เลยนะ แถวนี้ได้เลยนะ พื้นฐานก็พี่แดงก็ชอบอยู่นะ ทางเทคนิคก็ถือว่าตรงนี้เป็นเป็นโซน oversold ไงโซน oversold ดังนั้นเนี่ย ก็ตรงตรงบริเวณเนี้ยรับได้นะครับ รับได้นะครับต่อแถวนี้เลยครับ แถวนี้เลยครับ สี่สิบห้า สี่สิบหก บาท ผมมองว่า รับเล่นรอบได้นะครับ แบมเอาไงต่อครับ แบมเนี่ย เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนนะ เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อน มันอาจจะ rebound ตามตลาดก็จริงนะ แต่แนวโน้มไม่ดีเลยอะแนวโน้มแบบ หลุด สิบ บาทลงมาทำ all time low เด้งก็เด้งนิดนึงนะครับ ก็อาจจะมีการเด้ง ให้เห็นแหละ แต่เด้งมาก็ยังเสี่ยงอะยังเด้งมาแล้วยังยังลงต่อ ผมมองว่า ยังไม่เอาดีกว่าครับ ตัวแบมแนวโน้มเป็นขาลง ทิศทางดูไม่ดีครับ ก็มองว่ารอบนี้ยัง ยังเสี่ยงที่จะพักตัวลงอยู่นะครับ โอเคนะครับเอ่อขออีกหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะให้นักลงทุนไปเตรียมตัวเทรดกัน คำถามสุดท้ายผมไปที่คุณ X นะครับอิชิอิชินี่สบายๆครับ เล่นได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ลงมา สิบห้า สิบห้าจุดสี่ สิบห้าจุดสี่ ถึง สิบห้าจุดเจ็ด เนี่ย รับไปเลยครับสำหรับตัวอิชิแล้วก็เล่นเด้งนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับเข้าไปทดสอบในด้าน สิบหกจุดเจ็ด ถึง สิบเจ็ดจุดสี่ ครับ เล่นได้ครับสำหรับตัวอิชินะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เอ่อสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วก็ตลาดเนี่ยลุ้นกลับตัวแล้วนะลุ้นกลับตัวแล้วนะนักลงทุนนะครับ ผมมองว่าลุ้นได้แล้วรอบนี้นะครับ มีลุ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่า หนึ่งสามเก้าศูนย์ จะเป็น bottom อืมโอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันขอให้นักลงทุน โชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ